สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องบัวหองก็จะพาพี่ๆ FC ไปดูวิธีทำอะไรนะ ขนมเส้น หรือว่าเขาเรียกไง เปิ้นฮ้องสักก้อยปี
ขนมจีน
ขนมจีนนะคะ วิธีทำขนมจีนแบบชาวเชียงตุงเรานะคะ ทำแบบสดๆ เลยนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปกับพี่เขยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือเป็นหมู่บ้านบ้านล้าวนะคะ ตอนนี้พี่เขยกำลังส่งไป เพราะว่าพี่เขยเขาเคยอยู่หมู่บ้านนี้นะคะ ก็เลยรู้ที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะพาไปดูกันนะคะ คือน้องไม่เคยมาแถวนี้เลยนะคะ นานๆ จะมาที เพราะว่าไม่ใช่แบบซอยบ้านเรา แถวบ้านเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้มานะคะ นานๆ จะมาที วันนี้พ่อมาซ่อมรถก็เลยแบบถือโอกาสมาด้วยนะคะ อันเขานอกจากเดียวนี่กะ อ๋อ ตอนนี้ก็มาถึงที่นี่นะคะ ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหน อ๋อ อันนี้นะคะที่แบบเขาทำขนมดิบนะคะ <laughs> นี่คืออะไรน้องยังไม่รู้เลย พี่เขยพามานะคะ ขอถ่ายอินค่ะ <laughs> ถ่ายจอมันอินก็ได้ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเจ้าก็ขนมบีบได้ปี
ขนมจีน ขนมไทยเลยค่ะ
อ๋อ ขนมจีน คล้ายๆ ขนมจีนอะไรอย่างงี้นะคะ ข้าวเส้นบิบอะไรอย่างงี้เนาะ ขอถ่ายอินเลย <laughs> ใจเส
หันเจ้านี่ก็ได้
<laughs> อันนี้ อันใส่บ้านล้าวอิมจ๊ะ
บ้านล้าว
บ้านล้าว อ๋อ อันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเจ้าหน่อย
อ๋อ ข้าวเจ้าหน่อย
ข้าวเจ้าหน่อย
เปิ้นลองนะ เปิ้นเจนะ จะเรียก
เจอะ ลองไว้
อ๋อ เจลอง ลองถึงอยู่อะ
3 คืนอ่ะ
อ๋อ 3 คืน เฮ็ดกู้วันเหรอเนี่ย
เฮ็ดกู้วัน นั่งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่น้องออ
น้องออเนี่ย
อ๋อ ไอ้ปีไปเฮ็ดปีเคยอุ้ย มันมานี่
อ๋อ เป็นน้องแม่เจ้าจันอะ
อ๋อ ใจ้อ๋อ เฮ็ดง่ายอยู่อะเนี่ย
ง่ายอยู่
อันนี้เริ่มต้นเนี่ยก้า
อันนี้ก็เจเลยนะ
อ๋อ เจกู้วัน เฮ็ดกู้วันมันเนี่ยเนาะ
เจกู้วัน เฮ็ดกู้วัน
<laughs> แล้วเปิ้นเอาไปขายตี้ไหนเนี่ย
กาดหลวง
กาดหลวง อ๋อ นี่นะคะ วิธีทำก็จะทำประมาณนี้นะคะ เอาลองย้อยมาสวยให้ทางนั้นเนาะ
ลองให้หาตัวแดงนี่
อ๋อ <laughs> มันเคยหันเนี่ยค่ะ หันในไอ้ปีมาสองต้วย <laughs> อันนี้มันเดียวแต่กะมันหนังสวยไอ้ที่กันกะ
สวยอะ มันเน่ามันก็จะเอาแป้ง
อ๋อ
เอาแป้งอะไรเฮ็ด เหมือนจะมาโลมาเห็น
เจนี่
ไอ้ที่เป็นเส้นมัน
<laughs> เดี๋ยวหมดละ
เนี่ยเลย เนี่ยตำเลย
อ๋อ
แล้วต้ม
อ๋อ อันนี้ขั้นตอนหัวหลูมันการเปิ้นเฮ็ดเนี่ย
ต้ม ต้มมา
เมื่อหัวหลูมันนั่นกะเปิ้นเอามาเจก่อ
เจเมื่ออันนั้นก็หดใส่บุ้ง
อ๋อ หดใส่บุ้งนี่ก็มาสวยมันเนี่ยกะ
หดใส่บุ้งก็ถ้ามันเหลืองมันก็หา
อ๋อ คือมันเป็นสีเหลืองๆ กันน่ะเนาะ อ๋อ ให้มันเป็นสีแบบช้ำๆ แบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้ไว้ถ้าเฮ็ดหมูฟุ้งหื้นกะ
มื้อฮื้อก็ได้แป้ง
สำเฮ็ดหลายวันก็จังตี้เฮ็ดได้หนึ่งอันนะ
นั่นแหละ 3 คืนก็แป้งอะ แป้งแล้ว 5 คืนก็ได้เฮ็ด ได้เฮ็ดเป็นเส้น
อ๋อ 5 คืนนะคะ ถึงจะทำเป็นเส้นได้นะคะ อันนี้คือแบบวิธีที่ทำแรกๆ นะคะ ก็แช่ไว้ 3 คืนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เอามาล้างน้ำนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณสามบุงเนาะ ทางเชียงตุงก็จะเรียกว่าบุงนะคะ นี่ก็เริ่มล้าง <laughs> เริ่มล้างอะไรออกนะคะ คือมันเน่าไอ้ก็นั่นเนาะ ให้มันแบบเน่าอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ล้างให้มันขาวๆ อะไรอย่างนี้ก็แช่ไว้อีกประมาณคืนสองคืนนะคะ ก็จะทำเป็นเส้นได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวเจ้าน้อย ข้าวเจ้าน้อยนะคะ ปาดในนี่เฮ็ดหลายปัน อ๋อ เฮ็ดหลายหมื่นกันเนี่ย
40,000 ก็แบบว่า
โอ้ 40,000 เนาะ 40,000 ที่แบบเขาใส่ข้าวเป็นอันๆ นะคะ น้องก็ไม่รู้ว่าจะเรียกคำไหนนะคะ ที่เชียงตุงก็ถ้า 40,000 ก็คือสี่กระป๋องใหญ่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ 40,000 40,000 40 เนาะ 40 <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะก็ที่เขามาล้างแบบนี้นะคะ ก็คือเช้าเย็นก็คือมาล้างมาทำแบบนี้ ตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มาล้างแบบนี้ก็หน้าข้างหน้าข้างบนมันก็จะแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ
ปิดหน้ามาหนึ่ง
นี่ก็จะล้างไปประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ
ปิดหน้ามาบีเอ้ย
ว่าเขาจะทำแบบไหนต่อนะคะ คือเราเอามาแช่ข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเอามา นวดเหรอเขาเรียกว่าไงนะ มาหมอนะคะ มาหมอตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ เอามาเต็งนะคะ เต็งให้น้ำมันออกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่แบบพี่เขาเต็งเอาไว้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ เต็งให้มันแบบแน่นๆอะไรอย่างนี้ก่อน แล้วก็เอามาต้มเป็นลูกๆนะคะ นี่นะคะ คือแบบเอามาเต็งไว้ประมาณนี้นะคะ เต็งให้แน่นๆนะคะ นี่คือหินนะคะ หินที่เขาเอามาเต็งไว้นะคะ นี่นะคะ ที่ต้มไว้เมื่อตะกี้นะคะ ก็ยกออกมาแล้วนะคะ ห่อน <laughs> อันนี้เป็นน้ำเลย
เป็นน้ำมันอีก
อ๋อ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไป เปิ่นต้มกับหื้อก็น่าสนเอามาใส่นี่หลายนาที
เปียตา
แต่ตา
40 นาที
40 นาทีอ๋อ
เออ
เป็นหวยหน่วยไม่เนาะ
อืม
มาตรงไหนยังเป็นแปลงอยู่เนาะเนาะ
อืมเป็นเปียงอะ
นี่นะคะ วิธีทำก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เอาน้ำใส่ลงไป กาก้ายใส่ได้กับน้ำนำนะ
เออ
อ๋อ
ตามนอกกำมาผัดได้หรอ
อ๋อ
ไว้ขึ้นทาง
<laughs>
วนออกอ่ะ
อ๋อ <laughs> คือต้องปิดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ
ตาตาแล้วกำกัน
อ๋อ
กำเอาทานออก
ความร้อน เขาก็จะมานวดแบบนี้นะคะนวดให้มันละเอียดอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วหน่อย ไม่ไผ่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะอ๋อ อ๋อ นี่นะคะ เพราะว่ามันกระเด็นขึ้นนะคะ ก็เลยแบบเอาผ้ามาปิดไว้อะไรอย่างนี้เนาะ เอาอะไรเหรอ นี่นะคะ นวดแล้วนะคะ โอ้โห นี่ก็จะแคะออกแบบนี้นะคะ เหมือนกันตำลูกด้วยกันเนาะ อ๋อ เมื่อก่อนนี่คือแบบตำเอานะคะ แต่ตอนนี้เขาแบบนั่นมาก็เลยแบบมีเครื่องจักรอะไรมานะคะ ทีนี้ก็เราต้องดูนะคะ ถ้าแบบน้ำมันน้อยก็ใส่น้ำมันเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ถ้ามันยังไม่มีน้ำเราก็ใส่น้ำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ คือเหนียวมากเลยค่ะ
ออกมาก็มันใจมาจอด
อ๋อ อันนี้มันหนังแฮดเอาแกถุนแฮดเอากระเดียวกันกะ
ถือมันก็นะ
อ๋อ ซื้ออะไรมานั่นเอากันเนาะ มังตีก็เป็นตำเอาแก
มองเตี๋ยตามน้องกาว่ะตาม
อ๋อ อีเดียวมันตำเอานี่มันนานอะเนาะ
น้องกา ตามว่านั้นเดี๋ยว
ถ้าหากตำเอามันจะนานนะคะนี่ก็เลย แบบซื้อเครื่องแบบนี้มาทำเอานะคะ ก็จะง่ายหน่อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ
ก็ตามมาเลยอ่ะ
อ๋อมันหนังอีเดียวมีเข่งมาได้เลย มันง่ายแล้วเนาะ
เนี่ยมันเขินมันไง
นี่นะคะ ก็ เอาออกจากในเครื่องออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้เอามาถลองเนี้ย
ถลอง
อ๋อ เอามากองนะคะ ก็ไม่รู้จะทำไงต่อนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเนาะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอามาก็แบบนี้นะคะ มากรองนะคะ มากรองให้มันละเอียดนะคะ ถ้าทำเป็นก็ง่ายเนาะ นี่นะคะ เพราะว่าเรากรองแล้วมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอันที่มันแก่ๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยแบบเอาออกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันเนื้อมันเนียนอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ก็คือมันจะเป็นรูไว้แบบนี้นะคะ ก็คือคล้ายๆแบบเป็นกระป๋องนะคะ แล้วก็มาเจาะรูเอานะคะ ก็จะเอาใส่แบบนี้เนาะ นี่ก็คือขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเอาไปทางไหน นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาบีบนะคะ บีบแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แฮดมันอีตึงเสียงอะเนาะ
เออ
แฮดเบิ้งใหญ่ๆ มันไรอะ
นะ
นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไป
มาถ่ายขนม
อ๋อ มาถ่ายนี่
น้องมีปะนั้นลุง
เนี่ย
อ๋อ โอ้ย อยู่น้องออ
อ๋อ เอาออกข่าวเนาะ อ้าว หนูเสียงงามเจ้านะ
เปิ้นคือน้ำมันปุ่งๆ กันเด้อ อ๋อ ปรุงเต้ก็ไม่ได้ อ๋อ น้ำมันเดือดเกินก็ไม่ได้นะคะ แบบพอดีพอดีแบบนี้ได้แล้วนะคะ
ขึ้นมาที่กับ
อ๋อ ถ้ามันร้อนเกินก็มันจะแบบลอยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็พอดีพอดีนะคะ ถ้าแบบน้ำมันนั่นก็เพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องใจ๊แฮงของมันนี่ก่อนเนาะ <laughs> ต้องใช้แรงเยอะๆ นะคะ แบบนี้ ก็จะทำแบบนี้ทั้งหมดอันนั้นเลยนะคะ
ก็บีบไว้กันนะ มาจอมไฟหน้า มาจอมไม่เปีย
โอ้ มาจอมอีปอ เขามาเมจากว่ะเลย โอ้ ขาหันเลยมาเม
จากก็เปลี่ยนนี่เนาะ
เจ้า เจ๊เหมือนอันนาปอเข้าเนี่ยเอีย
จากเขาตุกปีมันคืนนี้ถึงนะ 3-4 เดือน
อ๋อ
จากนี้โตอะไรเป็นปีนั้นดง อันเคยที่เตี้ย
อ๋อ <laughs> ในบ้านนี่ก็มีอยู่กะจากอะ
มี
อ๋อ
น้องของนั่นรู้นั่นน่ะ
อ๋อ เกยกันน่ะเนาะ มาลอตี้เมื่อถ่ายก็ได้ อีว่าเลย โอ้ มาจอมเส <laughs> กับเหมือนเดิมในถ่ายตี้เมื่อเจ้าอะ อีว่า
วันนี้
เออ เนี่ย
ตอนที่อย่างงานกูว่าไปคุย
อ๋อ แต่เมื่อว่ามันซึ่งมันเมื่อว่ายังเลยเด้ ตันเหมือนเดียวก็เลยเข้ามาเส
โอ้ แค่อันนี้มาบ้านเนี่ย
นี่เนาะ ปักเปียงอ่ะ
อ๋อ
ปักเปียงอ่ะ
นั่งกินแล้วนั่งเนี่ย
อ๋อ กินหน่อย
บางรอนก็มีหัน เกินในตันเนาะ
ปักเปียงยังโบมันไม่เอาไปนะ
หักเปิ้นมา
ดู
มาจากนึ่งเด้ออย่า
นึ่งเอาเนี่ย
นึ่งอ่ะ
เออ เอา
ขั้นตอนต่อไปนะคะ
เอามาส่ง
เอาตั้งนึ่งอีก
3 โมง ตั้งนึ่ง 3 โมง 3 โมง สีลงปืนนี่ 30,000 ว่ะ อันใหม่อันกิ่งนี่ 4,000 ว่ะ อันห้องบ้านละ 13,000 อ่ะ ปุ้นไอ้ยี่ปุ้นเปลี่ยนเฮงเลย กระเสือกระเสือ เอาสั่งดีเนี่ย
ลองมาเนาะ
เปลี่ยนเฮง
หมื่นไปเนี่ย เสียใช่ไหม
เปลี่ยนเนี่ย เอาไปที่เขา
มันเจ้าเขาปะตอมสุกแล้วนี่เนาะ มันหนังมันลวกให้มันเป็นเส้นดีแค่นั้นเนาะ อ๋อ นี่คือมันทำให้มันเป็นเส้นๆ เองนะคะ มันนี่ก็แล้วเหรอ เอาออกไง
เดี๋ยว
อ๋อ
นี่เป็นหัวนี่ก็เดี๋ยว
ค่ะ เมื่อกี้ก็ต้มแบบคล้ายๆ เหมือนสุกแล้วนะคะ ก็มาทำตอนนี้ก็ให้มันเป็นเส้นๆ นะคะ แป๊บเดียวเองนะคะ นี่คือแบบยังไม่ทันปิดอันนี้รอเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ๋อ แล้วก็ต้องเอามาล้างให้สะอาดสะอาดอีกนะคะ ล้างแบบนี้นะคะ คือมันเย็นๆ ใช่ไหมนั่นน่ะเนาะ
มันเย็นๆ ได้
ล้างให้สะอาดแล้วก็รอให้มันเย็นด้วยนะคะ
โอ้ จะเอาน้ำบอกกินอยู่ด้วยไง มันมาน้ำบอกกินมันดี
อ๋อ เพราะอันน้ำมันหัวดูนี่กะ เอาน้ำสีล้างให้เดี๋ยวนี้กะ
น้ำมันมี
อ๋อ อันนี้คือแบบน้ำที่สะอาดสะอาดนะคะ
อ๋อ
ก็จะออกมาเป็นเส้นๆ แบบนี้นะคะ คือแบบคล่องมากนะคะ ปอได้วุ้งนี่มีหมอกหลายจ้อย
10.
10 เนาะ อ๋อ ถ้าหนึ่งอันนี้นะคะ หนึ่งวุ้งเนาะ เขาเรียกว่าไงนะ นี่ก็ประมาณ 10 จ้อยนะคะ 10 จ้อย
10 จ้อย
แต่ว่าอันเมก้าเปิ้นเอาเมือกะหือ
9000.
อ๋อ เมก้า บุ้งใน 9000
บุ้งใน 9000
อ๋อ
10 จ้อย 9000.
9,000 จ๊าดเองนะคะ เท่านี้ แม่ค้ามาเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าขายก็น่าจะได้กำไรเยอะกว่านี้นะคะ
ถ้าว่าเขามาขายก็ได้ 12,000 เลยนะ
อ๋อ 12,000 อ๋อ ปออันเปิ้นมาขายได้ 12,000 กั๋นเนาะ <laughs> ได้ 2-3 เฮงน่ะเนาะ บุ้งเนี่ย
3 เฮงอะ
ค่ะ ก็ถ้าแม่ค้าเอาไปขายนะคะ ก็ได้ประมาณ 3,000 จ๊าดนะคะ กำไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแบบไปขายเองอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็วิธีทำนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนพี่เขาไปนิดนึงนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อกลับบ้านนิดนึงนะคะ
จีก็ขอเนาะ
นี่คือหนึ่งจ๊อยนะคะ ก็ประมาณ 1,000 จ๊าดนะคะ 1,000 จ๊าดก็ 20 บาทเนี่ยเนาะ ประมาณนี้ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ เอาเยี่ยมเมื่อก็ได้อะ เยี่ยมเมื่อกันมันก็ซ้อนนั่งนอก
คงจะเมื่อซ้อนนั่งนอกอะ
อ๋อ <laughs> ใจดีเนอะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็ซื้อ ไล่อุดหนุนมาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือก็เป็นอาชีพคนที่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ค่ะ ก็ได้อุดหนุนมาแล้วนะคะ นี่ <laughs> หนักมากนะคะ เพราะว่าเอาอันที่เขาทำแบบสดๆ มาเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหว่องก็ขอลาพี่ๆ ไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้น้องหว่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ คือแบบมือยังไม่ว่างนะคะ หนักมากเลยตอนนี้ บ๊ายบายนะคะ